ชนะบ้างกับขุนสยาม
สวัสดีครับ
ได้ฉีดเท่าไหร่ครับวันนี้
ได้ฉีดมันสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับเกมการชกสามยกแรกดูอึดอัดไหมหรือยังไง
ก็เหนื่อยครับผมทำน้ำหนักเยอะครับ
อืมวันนี้ชกร้อยสิบเจ็ด
ครับผมได้ขอเพื่อนเขาด้วยครับ
อืม
ได้ขอหัวหน้าคณะเขาด้วย
ขอเท่าไหร่เดิมทีเราตกลงกันชกเท่าไหร่
ก็ ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกแต่ว่าขอมาปอนด์หนึ่ง
ครับผม ครับผมแล้วก็ฝนมันตกอะครับผมทำน้ำหนักยากครับ
อืมตรงนี้เลยไหมที่ที่ที่คิดว่าปอนด์หนึ่งที่ขอมีมีผลไหมที่ทำให้เราชนะเนี่ย
ครับ ก็มีผลครับ ก็ขอโทษทีมงานเขาด้วยนะครับ ว่าที่ทำตามพิกัดไม่ได้ครับก็ขอโทษ
อืม
ขอบคุณมากครับ
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างวันนี้
ก็มาดีครับผม เขามาแข็งแรงครับ
อืมอาวุธไหนของเขาที่แข็งแรงที่น่ากลัวเลย
ศอกครับผม เขามีศอกครับ
ศอกก็อย่างที่เห็นเลยว่ายกสี่ยกห้าเขาเองก็พยายามจะ
ฟันศอกครับ
ต่อยหมัดฟันศอก
ครับผม
แล้วเราแก้ไงจงไว้นะ
เราก็ตามเกมที่พ่อวางให้ครับผมเทรนเนอร์เขาสอนมาให้ป้องกันตัวให้ดีไฟต์นี้เขามาแข็งครับผม
อืม อืม
ครับ
แล้วเราเราคิดว่าอาวุธไหนที่เรามองว่าชนะเขาแล้วเราชกในตามเกมของเรา
ก็เข่าครับผม เราเสริมเข่าในมาปล้ำ ก็ทีมงานก็มาซุ่มซ้อมที่กรุงเทพเจ็ดวันครับผม
อืมซ้อมที่ไหนครับซุ่มซ้อมที่ไหน
ซ้อมที่ไอ้ The Jungle Hunter ครับผม
แถวไหนครับ
แถวไอ้สุขุมวิทหกสิบสี่ครับ
อ๋อ แต่ว่ามาแบบซุ่มเลย
ครับผมก็มีพี่ไอ้เรียนก่อนไอ้พี่ซันโตสแล้วก็พี่อันนั้นครับมาปล้ำให้ครับผม
ขึ้น อืมก็
ก็ขอบคุณพี่เขาด้วยครับ
ก็ถือว่าร่างกายมาแบบเต็มร้อยเลยแต่ว่าไป
วันนี้มาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไปพลาดน้ำหนักนิดนึงที่ว่าไปขอเขา
ครับผม ใช่ครับ
แต่ฝนตกด้วยอะไรด้วยนะก็เลยทำให้น้ำหนักลำบาก
ใช่ครับผมฝนตกสิบวันติดต่อกันครับ ไม่ได้ซ้อมเลย
สิบวันติดต่อกันโอ้โห
ครับผม
อาชีพเท่าไหร่ทั้งหมด
ประมาณห้าหมื่นกว่าบาทครับ
ห้าหมื่นโอ้โหกินนิ่มเลยห้าหมื่น
ครับผม ครับผม ก็ขอบคุณไอ้ลุงวินครครับผมที่อัดฉีดทุกไฟต์ก็ทำได้แล้วครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ายมวยจังเกิลฮันเตอร์ ขอบคุณสทนิกรครับที่ให้การสนับสนุนครับ แล้วก็ขอบคุณโรงเรียนวัดม่วงพิทยาคมนะครับ ที่สนับสนุนครับผม
ครับยินดีด้วยครับน้องยินดีกับชัยชนะด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ